บ โอเค อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่เขาจะพามานะครับ ชื่อร้านว่า fifty King อ่านไม่ออก อันนี้นะครับ ร้านดังนะครับป่ะเราจะเข้าไปนะครับ Hello is one original Chelsea bun.
Yeah, is it for here or to take away?
Uh, take away.
Anything else?
No. Sorry, what's the name in the shop?
Fitzbillies.
Fitzbillies.
Yeah, Fitzbillies.
Okay. Thank you.
No problem. Three pound fifty there, please.
ครับ นี่นะครับก็เป็นร้านร้านนี้นะครับ ชื่อ uh, recommend what is recommend?
Uh, this is what we're most famous for,
อ๋อ
so it's what we would.
โอเค thank นี่ครับผมคือการจัดขนมของเขานะครับ น่าทานมากนะครับ นี่นี่คืออ่ะเดี๋ยวค่อยๆ pan ไปให้ อันนี้เป็น recommend นะครับที่แบบที่เป็น favorite ของทางร้านนะครับ มันก็มีไอศครีมด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือในร้านนะครับ จะ pan ไปให้ไวๆนะครับผม แล้วก็การคือชอบการจัดแสงของร้านนะครับ คือที่เนี่ยร้านที่เนี่ยจะจัดแสงแบบสวยมากอ่าจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ Thank you.
Thank you. Have a nice day.
Bye. ได้นะครับผมแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวรีวิวว่าเป็นยังไงมากินเลยแล้วกันแพ็กเกจดีนะครับ นี่แน่นมากปะหน้าตาของมันนะครับ นี่ หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นแสงไหมโอเค อ่ะ เห็นว่าหน้าตาของมันคือแบบน่าทานมากดู ดูความฉ่ำนะครับ ดูความฉ่ำหลายๆอย่างนะครับ เป็นการรีวิวที่แบบทุลักทุเลมาก อ่ะ อืม หวาน อร่อย ตัดกับ แต่ก็ว่าไอตัวเนื้อขนมปังมันกระด้างไปหน่อย ไอเนื้อขนมปังมันกระด้างแบบกระด้างไปนิดนึง มันแบบแข็งมันแบบแต่ก็อร่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้แย่ชิ้นนี้ก็อยู่ที่สามปอนด์นะครับ ก็ว่าที่เนี่ยจะให้ความสำคัญของการจัดจัด lighting ของร้านเบเกอรี่ เพราะว่าทุก shop อะแสงสวยมาก คืออย่างอย่างร้านที่เรากินประจำที่รีวิวไปที่รีวิวไปใช่ไหมครับ แสงดีมาก แสงสวยแล้วแบบทุกๆอย่างอะก็คือแบบออกมาแล้วมันทำให้ขนมมันน่ากินนะครับ lighting เป็นสิ่งที่สำคัญของร้านอาหารของร้านเบเกอรี่ของร้านที่เป็นของกินอ่ะ เพราะว่ามันทำให้สร้าง mood and tone ใช่ปะสร้าง mood and tone ให้ให้คนอยากซื้ออีก อันนู้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็ดูน่ากิน อันนี้ก็ดูน่าทานนะครับ ก็ลองกลับไปดูแบบคาเฟ่ของตัวเองนะครับ ว่าแบบเราจัดแสงสวยหรือยัง แสงมุมนี้เราดีหรือยัง ทุกๆอย่างที่อยู่ในร้านอ่ะ คือมันต้องสวยและน่ากินนะครับ เหมือนร้านเมื่อกี้ที่ก๊อฟถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าดูทันกันหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านใน Cambridge นะครับ ที่ต้องมาลองนะครับ ขอไปเรียนก่อนนะครับทุกคน